สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาแนะนำการเข้าไปเช็คสิทธิ์ประกันสังคมนะครับ ที่รัฐบาลแจก สองพันห้าร้อย บาทสำหรับมาตรา สามสิบสาม นะครับ ผมมีอยู่ลิงก์หนึ่งที่เข้าไปสู่หน้าการเช็คสิทธิ์ประกันสังคมได้เลย ก็ไปกดข้างล่างนะครับ ก็ไปดู ว่ารายละเอียดข้างในมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ คือถ้าเราเข้าไปพิมพ์ใน Google นะครับ พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้นะวันนี้นะครับ ก็คือวันนี้วันที่เจ็ด วันที่ สิบเจ็ด เดือน เจ็ด นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรทำไมมันถึงเข้าไปเช็คไม่ได้ ก็ผมก็จะมาแนะนำลิงก์ต่อไปนี้นะครับ แล้วกดด้านล่างนะครับของคลิปวิดีโอนะครับ มันก็จะมาโผล่หน้าต่างของการตรวจสอบสถานะโครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เลยนะครับ กรอกข้อมูลบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ใส่เลขบัตรประชาชนเข้าไป และด้านล่างที่เป็นแถบสีดำนะครับ มีตัวเลขให้เราใส่ตัวเลขลงไป พอกดใส่ตัวเลขปุ๊บ เรากดเลยครับอืมมันจะขึ้นสถานะด้านล่างนะครับ ใครที่ขึ้นสถานะว่าได้ใช้สิทธิ์ได้สิทธิ์แล้วนะครับ ให้ไปทำการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะครับ ถ้าไม่ผูกพร้อมเพย์เงินจะไม่เข้าบัญชีนะครับ ต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรเลขที่บัตรประชาชนนะครับ ไม่ได้ผูกกับเบอร์โทร ก็ ไปผูกนะครับ ถ้าได้สิทธิ์แล้วมีเครื่องหมายถูกเป็นสีเขียว หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัย ได้ฉีดวัคซีนกันเร็วๆ แล้วก็ผ่านพ้นโควิดไปได้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ว่างทำคลิปเลยครับ เพราะติดงานก็คืองานค่อนข้างเยอะ ออกแนวขี้เกียจด้วย ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป อยากทำงาน ดี ไอ วาย ลงมีอยู่แต่ยังไม่ได้ตัด ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe ช่อง พี่มาด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย